งั้นไปเที่ยวให้มันจบๆไปเลยดีไหม วันเสาร์ฉันจะไปสวนสัตว์กับพี่เทสลาอยู่แล้วอะ
เทสลาแฟนแกนะ
ใช่ ถ้าแกยังไม่รู้จะไปไหน แกชวนพี่ทามไปด้วยก็ได้นะ double date แบบในหนังไง
ฉันก็อยากไปอยู่นะ แต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ฉันหรอก
อะไรนะ ไม่มีทางอ่ะเธอจะให้ฉันไปเที่ยวกับเพื่อนเธอเนี่ยนะกอย่าและให้ไปสวนสัตว์นี่เธอจะบ้าเหรอกะโหลกกะลามากเลยอ่ะนี่เธอจะให้ฉันไปเป็นกั้งขมคอเธอหรือไง
กูไม่ช่วยแก้แล้วนะ
เออนั่นแหละ ยังไงฉันก็ไม่ไป
เออไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปแค่นี้นะ เห็นไหมว่าแล้วอ่ะ จบ
นี่ จะคุยกันดีๆไม่ได้เลยเหรอ
ก็ดูดีนะดูดี
ฉันว่า ยังไม่จบนะแก
รีบๆรับไปเหอะแล้วก็ลองคุยดีๆสักครั้งหนึ่งเอานี้ไปบีบได้ปะเผื่อจะได้หายเครียดเผื่อจะดีขึ้น
จะไม่งอฉันจริงๆเหรอ
แล้วฉันต้องทำทุกอย่างที่นายต้องการเลยเหรอ
ฉันน่ะต้องถามเธอ เธอไม่ใช่ไงที่อยากไปสวนสัตว์อ่ะ
ก็ใช่ งั้นนายจะเอายังไงอ่ะก็ว่ามาดิ
งั้น เริ่มจากขอฉันดีๆก่อนไหม ไหนลองพูดว่า พี่ไทม์สุดเท่คะ
แล้วทำไมฉันต้องพูดด้วยอ่ะ
พี่ไทม์สุดเท่คะ
พี่ ไทม์สุดเท่คะ
ช่วยไปเดทกับน้องกอย่าหน่อยได้ไหมคะ
ช่วยกรุณาไปเดทกับน้องกอย่าหน่อยนะคะ
แล้วก็ เมียวเมียว
เมียวบ้านแกสิ
นี่ถ้าไม่ทำฉันไม่ไปนะ
เอาน่ะแก นิดเดียวเอง
เหมียวเหมียว
กูว่านี่ตำนานว่ะ จริง นี่หมุนรอบตัวให้ฉันดูหน่อย
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ
สองรอบเองหมุน
เอาจริงไม่ได้ไปสวนสัตว์นานแล้วอะ
ถ้ามึงไม่อยากไปอ่ะ
กูไปแทนก็ได้นะ
ไม่ต้องทำแล้วนี่วันนี้ฉันปามีเธอนะมันน่าจะโดนหนักแน่ สำนึกไว้ด้วยกอย่าแค่นั้นแหละ
โปรดมองเข้าไปที่ใจของฉันมองผ่านภาพลวงที่ใครคิดกัน